การเช็คสุขภาพการเงินของตัวเองคืออะไร เราลองนึกภาพนะคะว่าร่างกายของเราอะค่ะ เรายังเช็ค เรายังอยากจะตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหมคะว่าปัจจุบันเองสุขภาพเราเป็นยังไงไขมันมีเพิ่มไหมไตรกลีเซอไรด์น้ำหนักเพิ่มโรคอ้วนเบาหวาน หรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งไหม เราก็ยังไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล แล้วสุขภาพทางการเงินของเราล่ะคะ เราเคยตรวจสอบแล้วหรือยัง วันนี้นะคะ อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาเช็คสุขภาพทางการเงินค่ะ สูตรเอ็กซเรย์สุขภาพทางการเงินคืออะไรนะคะ มีทั้งหมด 4 สูตรด้วยกันนะคะ แบบง่ายๆ อยากชวนทุกคนนะคะ ลองคิดตามแบบตัวเลขกลมๆ ง่ายๆ เป็นตัวเลขที่แบบเรารู้อยู่แล้วอาจจะไม่ได้ชัดเจน เพราะในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้เก็บข้อมูล แต่ว่าอยากให้ลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ สูตรแรกนะคะ เราเรียกว่าสูตรสภาพคล่องพื้นฐาน ทำไมต้องบอกว่าเป็นสภาพคล่องพื้นฐาน หมายความว่าเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องคล่องตัวค่ะ สูตรของมันคืออะไรนะคะ ก็คือสินทรัพย์สภาพคล่อง หารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือน ถ้าคิดง่ายๆ สินทรัพย์สภาพคล่องคืออะไร อะไรก็ตามที่เราแปลงมาเป็นเงินสดสามารถเอาไปใช้ได้เลยทันที เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินจะเข้าโรงพยาบาลมีค่ารักษาพยาบาล แล้วดันไม่มีประกันสุขภาพ ก็ต้องสามารถเบิกเงินสดตัวนี้ค่ะ ออกไปใช้จ่ายได้เลย หิวข้าว ข้าวหมดหม้อต้องทำยังไงไปช้อปปิ้งที่ตลาดก็ต้องสามารถเบิกเงินสดไปซื้อของช้อปปิ้งจากซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลย อันนี้เรียกว่าสินทรัพย์สภาพคล่องนะคะ ประกอบไปด้วยเงินสด เงินฝากธนาคาร พวกกองทุนต่างๆ ที่สามารถปรับออกมาได้เลยภายใน 1 วัน อย่างนี้ค่ะ เรียกว่าสินทรัพย์สภาพคล่อง หารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือน นี่แหละค่ะ เป็นเหตุผลหนึ่งที่อ้อมถามว่าเราเคยคำนวณไหมคะว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเราเท่าไหร่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าขนมลูก ใช่ไหมคะ ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นต่อเดือนนะคะ ประมาณเท่าไหร่ ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ เท่าไหร่ ผ่อนบัตรเครดิตนะคะ เท่าไหร่ เอาตัวเลขออกมากลมๆ แล้วลองจับหารกันดูค่ะ ควรจะมี เงินที่เพียงพอต่อการใช้จ่ายนะคะ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่าย หมายความว่าถ้าเราไม่สามารถหารายได้เลย ภายใน 3-6 เดือนนี้ เราก็ยังมีเงินก้อนนี้ ใช้จ่ายได้ถึง 3-6 เดือน กรณีเราว่างงานตกงานเศรษฐกิจไม่ดีโดน lay off กว่าจะหางานใหม่ได้ 3-6 เดือน เงินก้อนนี้ต้องสามารถดำรงชีพของเราไปได้ถึง 6 เดือนค่ะ อันนี้เรียกว่าอัตราส่วนนะคะ สภาพคล่องพื้นฐาน ให้ลองคำนวณดูเลยนะคะ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยกดเลยค่ะ มีเงินสดเงินฝากธนาคารรวมๆแล้วเท่าไหร่นะคะ กลมๆข้างบนจับหารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือนค่ะ ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ ถ้าคุณต่ำกว่า 3 เดือนนะคะ อาจจะไม่มีสภาพคล่องเพียงพอเพื่อรองรับมือกับเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ค่ะ